นะก้มหลายเงยขึ้นแน่นี่นะคะ สวัสดีค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะนี่ค่ะแม่บุญถินก็เอาขนมเอาเงาะนะคะมาให้แม่กินนะคะแม่ก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะเพราะว่า ผู้แก่ผู้เฒ่านะคะกินผลไม้นะคะนี่ค่ะมีเงาะนะคะ มีขนมนะคะมาให้แม่กินนะคะ กินเงาะค่ะ ถ้าเราแก่แบบนี้เราก็คงจะเป็นแบบนี้นะคะก็ คงจะลำบากนะคะโอ้ย เงยขึ้นแน่จะก้มหลายเออ เพราะเราก้มกระดอมันก็กินไม่ได้แล้วเนาะ กินยังแกะเฮ้ย เงยขึ้นหนังตรงๆ ค่ะเงาะนะคะแกะใส่ถ้วยให้แล้ว กินอย่างอร่อยเลยนะคะเงาะนะคะมันก็คงหวานนะคะหวานแล้วก็ กินได้หลายลูกนะคะ เออเงยให้นานๆน่ะอย่าก้มหลายมันละเมย เงยขึ้นเงยขึ้นเพื่อละก้มก็ดอ กินเงาะนะคะแม่ของแม่บุญถินนะคะแม่บุญถินก็บอกเงาะให้กินนะ ค่ะก็กินเยอะอยู่นะคะนี่ก็เป็นขนมนะคะขนมกล้วยค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาอาบน้ำให้ยายเหมือนเดิมนะคะมาก็ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็จะอาบน้ำนะคะแต่งตัวแล้วก็ ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับแม่ของแม่บุญถินนะคะแม่บุญถินก็ มาอาบน้ำให้ยายเหมือนเดิมนะคะวันนี้ค่ะ เอาเงาะนะคะที่เขาแจกอยู่ที่บ้านกกอกนะคะมาให้แม่กินนะคะมีขนมแล้วก็มีเงาะนะคะวันนี้ ค่ะ ค่ะเป็นวันเกิดของลุงพลนะคะวันนี้เขาก็เลี้ยงทั้งวันนะคะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งค่ะแม่กินไม่ได้นะคะก๋วยเตี๋ยวแม่ไม่กินค่ะ เอาเงาะนะคะเอาเงาะกับ ขนมกล้วยนะคะมาให้แม่กินนะคะสาวปานแจกน้ำนะคะทั้งวันนะคะวันนี้ ค่ะแม่ก็กินเงาะนะคะกิน อ้าว นี่เห็น เอาอีอยู่บอง เอาอีบองเงาะนะ
อืม
หืม
อ่า
เอาอีแล้วก็แกะเถอะ เงยขึ้นแน่ ก้มหลายเมยก้มนะ นั่งตรงๆ ค่ะกินเงาะก็ สามสี่ลูกก็อิ่มแล้วนะคะเพราะว่าค่ะไม่กินเยอะนะคะกินข้าวก็อิ่มแล้วนะคะก็ กินผลไม้นะคะกินเงาะกินลำไยนะคะค่ะกินได้อยู่นะคะถ้าเราแกะใส่ถ้วยนะคะ แม่บุญถินก็แกะใส่ถ้วยแล้วก็เอามาให้แม่กินนะคะ กินได้อยู่นะคะเพราะว่า แกะให้ก็กินได้อยู่นะคะ แกะแล้วก็บางทีก็กินกับข้าวนะคะผลไม้บางอย่างบางชนิดก็กินกับข้าวด้วยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวแม่บุญถินก็จะอาบน้ำให้นะคะอาบน้ำทาแป้งให้แล้วก็ค่ะ นี่อยู่กับหลานนะคะอยู่กับพี่สะใภ้นะคะค่ะแม่บุญถินก็ได้แต่มาอาบน้ำค่ะหาข้าวหาปลาให้กินบางเวลานะคะเพราะว่าผัดเปลี่ยนกันดูแลค่ะ ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วนะคะกินผลไม้ก็อิ่มแล้วก็เหลือแต่อาบน้ำนะคะตอนนี้ก็ แม่ถินก็จะอาบน้ำให้แม่แล้วก็จะออกไปที่บ้านกกอกอีกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะค่ะแม่บุญถินกกอกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะเงยขึ้นมุงด้วยนะ เงยขึ้นมุงด้วยมันมีเมยนะเออ ค่ะสวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่บุญถินหน่อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ